สวัสดีครับบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว คุณพี่สอนทองน้อยลือชานะครับหรือว่าหมอลำสอนทองน้อยลือชานะครับลูกศิษย์
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ลูกศิษย์คุณพ่อจำนงลือชาครับ วันนี้ก็ มากับหมอลำเครือวันจังกะจางครับผม พากัน ออกลาดตระเวนในเก่าละ <laughs> บ่มีเวียกมีงาน ในช่วงสถานการณ์โควิดครับพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าว อาชีพศิลปินหมอลองหมอลำครับว่าช่วงสถานการณ์ทั้งสี่เพิ่นอยู่แบบใดนี่นะครับ มาพบพ่ออ้ายชายเรามาเยี่ยมยามอ้ายชายเราอยู่ร้านครับร้าน สอนทองน้อยลือชาครับร้านเงื่อนบาร์เบอร์ที่อ้ายเห็นบ่
น้องมาภูทองบาร์เบอร์
ภูทองบาร์เบอร์ครับ เราก็เวลาว่างช่วงนี้พอดีครับเราก็ มันเวลาว่างดอกช่วงสถานการณ์โควิดเรายังมีงานหลักเฮ็ดก็คืองานตัดผมแล้วครับ งานบริการตัดผม ครับ ก็ดีกว่าผู้ หาเลาะ <laughs> คือบ่าวเลาะหันนี่บ่มีงานประจำบ่มีงานหลักเฮ็ดคือเพิ่นครับ พากันหาเลาะนี่ล่ะนำคลิปต่างๆมาให้พี่น้องป้องปายได้ รับชมรับฟังกันไปอยู่ทั้งบ้านทั้งช่องนะครับ เมื่อกี้ก็ออกจากบ้านคุณพ่อจำนงลือชาครับ ศิลปินหมอลำอาจารย์ชั้นครูของ หมอลองหมอลำ ครับ หรือว่าเป็นอาจารย์ของ ไอ้ไส้สอนทองน้อยลือชาครับอีกขั้นหนึ่งนะครับคุณพ่อจำนงลือชา เมื่อกี้ก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวพ่อเพิ่นก็ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่าบ่สะดวก <laughs> ช่วงนี้พ่อเราก็สิไปธุระพอดีก็มาเยี่ยมยามไอ้ไส้สอนทองน้อยลือชาครับ มาพ่อกำลังให้บริการตัดผมให้ลูกค้าอยู่ พบปะ คุยกันไปครับมาเล่นมายามกันไป ตามภาษาคนบ่มีเวียกในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเนาะพี่น้อง
บอกเพิ่นตัวมาตัดผม
<laughs> ผู้ใดอยู่ทางบ้านผมบ่ทันตัดกลับมาเด้อครับร้าน นั่นก็ครูทองบาร์เบอร์ติ ครับมา อยู่นี่ล่ะอยู่ถนน ยังก็อ้ายถนนยังก่อน
ซอยสวัสดี
ซอยสวัสดี
อยู่บ้านหนองแวงตาชู
บ้านหนองแวงตาชูซอยสวัสดีขอนแก่นเฮานี่ครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมากันผมยาวก็อย่าไปปล่อยมันยาวหลาย เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเด้ <laughs> พอมาตัดลั่น ไอ้ครูทองบาร์เบอร์แหละครับ สองทองน้อยลือชาครับ ยินดีให้บริการครับพี่น้อง โอ้ของขลังมาหลายท่านเลย หมอแค้นสวนมาเห็นนี่เนาะ <laughs> ครับวันนี้บ่าวเลาะฮ้านก็ คือเก่าพี่น้องหานำคลิปต่างๆมาให้พี่น้องบางปลายได้รับชมรับฟังกันไป ในช่วงหาการ สุ่มเสี่ยงหรือว่าโควิดช่วงนี้ก็ไปไสบ่ได้ครับไปไสไกลบ่ได้ดอก <laughs> ใส่ไก่ก็ได้ บ่ได้ไก่เพราะว่ามันน้ำมันมันแพง <laughs> ขึ้นซุมื้อรถน้ำมันก็ได้
มันขึ้นแล้วเนาะ
ว่านเมื่อก่อน27 บาทมื้อนี้29 บาทกว่าแล้วนะ
ประมาณน่ะ
งาน โอ้ตัดฝีมืออีหลีว่ะอ้าย
งามเนาะส่งไปนี่
โอ้แต่ใครจงมาตัดร้านเจ้าเนาะ
ไปตัดเมื่อวานนี่
ผมไปตัดวังมื้อก่อนนี่แหมวันมื้อก่อนนี่แหม
ก่อน
ไปตัดอยู่พุ่นตลาดหนองกุงน้ำพองเฮาพุ่นน่ะ
ลองทรงสูงครับพี่น้องครับ
อ๋องามได้หลาย
ลองทรงสูงติ
อืม
ลองทรงสูงมันก็บ่คือลองทรงต่ำเนาะ
ลองทรงสูงแบบไว้จอนครับ
โอ้ฝีมือนี่ขออนุญาตเด้อ อันท่านลูกค้านี่แหม ว่าถ้าเห็นหน้าเราหรอกเอาแต่หลังเราก็พอแล้ว โอ้ฝีมือให้
ไว้ข้างหลังก็รอข้างหน้าก็สิรอ ทรงผม
นี่แหละครับผู้ใดอยากมาเรียน ตัดผมตัดผางนำเลาก็เชิญได้ครับร้านผู้ท่องบาร์เบอร์ ครับอยู่นี่ละหนองแวงตาชูซอยสวัสดีครับ จะออกจาก พุ่นละโควิดแล้วพุ่นละโควิดเศร้าเนี่ยตั้งนี้พบพ้อกันทั้งหันหมอลองหมอลำ ว่างๆเราก็ ตัดผมครับอาชีพหลักเราก็ได้ ทั้งรัฐเขาจะปล่อยให้ร้องให้ลำก็ขึ้นไปพ้อกันทั้งหันกับเราครับ ลำได้หลายรูปแบบครับเรา ไอ้สอนท้องน้อยลือชา กำลังมาแห้งช่วงนี้
ติดต่อเลย
<laughs>
ติดต่อ
ติดต่อได้นะครับเด้อผู้ใดอยากได้หมอลองหมอลำ
ต่อทางเบอร์เนี่ย
เจ้าภาพท่านใดอยากได้หมอลองหมอลำก็ติดต่อได้ครับ
รูปแบบลำวงก็ได้บ่จ้ะ
หรือสิมักลำวงติลำวงประยุกต์ย้อนยุคได้หมดแหละครับ
ลำวงก็ได้นะคะ
ติดต่ออ้ายสอนทองน้อยลือชาได้ครับอยู่ซอยสวัสดีนะครับเด้อวัดทั้งหมู่บ้านนี่ก่อนหนองแวงตาชูติ เป็นละขอนแก่นเฮาไปละครับ
โอ้
อยู่บ่ไกลจากบ้านคุณพ่อจำนงลือชา บ้านหมอลำ อ้ายไส้สมพงษ์คลองสามจุมบางทีหอมจันทร์ดาวดวงเด่นนะครับบ่ไกลกันครับเพิ่นอยู่ซอย ติดๆกันนะครับซอยเดียวกันนี่นะครับ ครับก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซับคายเพิ่นนำแหน่บ่าวเลาะฮ้านก็ได้ <laughs> ช่วงนี้บ่ได้นำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องป้องปายเบิ่งก็เพราะว่ามัน ไปไสบ่ได้ไกลครับ <laughs> ช่วงนี้บ่ทันได้นี่ปานใด รอ อาจารย์ใหญ่เพิ่นกลับมาจากเชียงใหม่เชียงรายก่อนจั่งนี้เขาไปหาเพิ่นจั่งสินำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง ขอหยุดไว้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ